เรื่องบังเอิญไหม ไม่น่าใช่หรือเปล่า ทำไม และทำไมต้องเหลือปีเดียว และต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ ทำไมฮุนเซนต้องมาปล่อยคลิป ทำไมพระผู้ใหญ่ มีเรื่องมีราว พวกเธอคิดไหม นี่คือบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราช ที่ให้คนไทยได้ทราบ บางอย่าง หรือเปล่า ครับ วันนี้เป็นการเกริ่นที่เป็นการเกริ่นนานนิดหนึ่งนะพี่เปียวนะ <laughs> คือมันอึดอัดแล้วก็อยากให้น้องๆได้รู้ว่าพี่มาวันนี้ ไม่ได้มาโน้มน้าวอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มาชวนพวกเราไปตรงนู้นนี้รักตรงนี้นะไม่ใช่ อยากให้พวกเราสามัคคีกัน เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อประเทศชาติ ไม่ให้มันเหมือนเดิม เราจะต้องไม่ทะเลาะกัน เราจะต้องเอาคนดีเข้าไปบริหารประเทศ ใช่ไหม ไม่งั้นมันจะวนมา เดิมๆใช่หรือเปล่า พี่ไม่เล่นการเมืองแน่นอน สัจจะลูกผู้ชาย บำนาญมีเท่านี้ ฟันก็เหลือไม่ครบสามสิบสองซี่แล้ว กินวันละไม่เกินสามร้อยบาท หาที่ปฏิบัติธรรมรอแล้ว แต่ไม่รู้จะได้ปฏิบัติหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่หนูหนูฟันน้ำนมเนี่ยรอว่า จะไปไหน ผมก็จะพี่ก็จะไม่ไป จะอยู่อย่างนี้แหละครับอยู่อย่างนี้อยู่เป็นกลางอยู่ อยู่ดูความถูกต้องของประเทศชาติ เรารักธรรมชาติเรารักธรรมศาสตร์เพราะอะไรครับ เพราะธรรมศาสตร์ เห็นไหมครับ ผมชอบคำนี้มากนะท่านรองอธิการผมชอบมาก เพราะหัวใจผมนี่ อยู่กับประชาชนนะ ไม่ต้องถามพี่หรอกว่าจะปฏิบัติไหมไม่ต้องตั้งคำถามนี้นะ ไม่มีในสมองนะ ครับเพื่อน เพื่อนพี่เป็นพทบเพื่อนรักกัน ยืนยัน มันหมดยุคหมดสมัยไปแล้วแต่ แต่ เราจะทำไง ตัวแทนเราที่ไปบริหารประเทศเนี่ย ที่สมาร์ท มีวิสัยทัศน์ ทั้งหมดนะครับกระทรวงทบวงกรมทั้งหมดเราจะคัดคนพวกนี้ได้ยังไง ก็พวกเรานี่แหละช่วยกัน สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเป็นอย่างนี้ มีรุ่นพี่เราหลายคนมาเล่า ท่านเกษียณไปแล้วทั้งนั้น รุ่นพี่ธรรมศาสตร์เรานี่แหละ บอกกุ้งทำไงดี พี่แนะนำผมหน่อยจะทำไงดี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกวันนี้ อยากให้พวกเราได้ได้เปิดกว้าง รับฟังความคิดเห็นของหลายๆฝ่าย อย่าไปฟังคนเดียวแล้วก็เชื่อเลย แม้กระทั่งลุงพี่แม่ทัพมานั่งอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งเชื่อ ให้ดู ที่ผ่านมาพี่น้องคนไทยก็ไม่เชื่อ แม่ทัพกุ้งนะครับ ไม่เชื่อ แต่ต้องทำให้เขาเห็น พาลูกน้อง ไปเอาแผ่นดินคืน อยู่กับลูกน้อง เขาก็เห็นเองว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขาครับ สิ่งที่เขามาต้อนรับพี่กุ้งวันนี้ คุณป้าทั้งหลาย นั่งรถไฟมา มาถึงตีสอง คุณป้าคนหนึ่ง มาหาแม่ทัพบุญสินเพื่อมากอดแล้วก็น้ำตาเขาร่วง เพราะอะไร ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ได้ไปโน้มน้ำเขา ไม่ได้ไปล้างสมองใครทั้งสิ้น ก็มีแต่ที่เตรียมมาวันนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ข้อมูลที่น้องก็ถามมาผมไม่ได้อ่านด้วยซ้ำที่ที่เบลให้ผม ที่มีน้องอาจารย์คนหนึ่งผมไม่ได้อ่านเลย เพราะว่าผมต้องเตรียมอะไรล่ะ แต่จะถามที่มันเป็นตัวเลขอะไรมาก ผมจำไม่ได้ <laughs> คือแม่ทัพมาเนี่ย เอาใจมาคุยกับน้องๆว่าสงสัยอะไรอะอยากถามอะไร แล้วถามแล้วประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง คนรักสามัคคีอยากให้ถาม แต่ถ้าถามแล้วเหน็บแนม ไม่อยากให้ถาม เพราะว่าไม่อยากทะเลาะกับคนไทยครับ แค่มีศัตรูกับเขมรก็พอแรงแล้ว <laughs> ตอนนี้แม่ทัพกุ้งเนี่ยเขาบอกว่า มึงอย่าไปเขมรนะ <laughs> เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่อยากจะมาพี่ๆนักข่าวข้างหลังเช่นกันนะครับ